กีตาร์นะครับ หรือชื่อช่องว่าณัฐิกานต์ ขบวนรัมย์นะครับ มา วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเพื่อนผมนะครับ มา เชิญไปแล้วเชิญไปแล้ว นี่เขาก็จะแต่งตัวไก่นะครับ สวัสดีครับมันเฮ้ยทักทายคุณผู้ชมหน่อยดิถอน ถอนทักทายคุณผู้ชมหน่อย เออ ต้องพูดอย่างนั้นดิวันนี้เราจะลงไปในโหมดทั่วไป เพื่อไป ใช่ เฮ้ยเอาโหมดทั่วไปนี่แหละ จะไปฝึกร่างกาย ตอนนั้นเราเล่นกัน ตอนนั้นก็ เฮ้ยก็เพื่อนผมมันก็ตอนนั้นพวกเราไปเล่นกันสองคนใช่ไหมตอน มันแบบโคตรตึงอ่ะ ตอนกลางคืนอ่ะโคตรตึง ผมเลยสู้ไม่ไหว คุณผู้ชมอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่กีตาร์หายไปไหนอะไรเงี้ย ไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ แล้วทำไมรู้สึกมันช้าๆวะ พี่ก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ พี่เล่นในมือถือนะครับ พี่ไม่มีคอม พี่เล่นคอมไม่เป็น มาแล้ว ไอ้ดอนยังทำ ไอ้ดอนการบ้าน ไอ้ดอนการบ้านกี่หน้า โอ้เราเองค่อยไปทำมาละกันเดี๋ยวส่งคลิปไปให้ดู อะไรอะไรอะไรน้องชาย อะไรไม่ใช่อะไร เอื้อ เอื้อ มาดูกัน มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่หลังคาโรงงานนะครับ ใช่ไหมทอน ถ้ามันไม่มีคนก็ลงไปเก็บปืนเลยใช่ไหม เฮ้ย หมัดต่อหมัด ไม่ได้ใช้ไซตามะ ใช้มิกใช้แม็กซิมสิ ยังยังยังเดี๋ยวไปถึงก่อน บอกว่าลงก็ลงเลย สามสองหนึ่ง ลงเลยลงเลย เขาอยู่นี่ ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ถึงว่ะไม่ถึงอ่อนไม่ถึงว่ะ อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งปืนนะอย่าแย่งปืนนะ ไอ้ดอนไปยืนอยู่ตรงนี้ดิยืนอยู่ตรงนี้ดิ ยืนอยู่ตรงนี้ดิยืนอยู่ ไอ้ดอนช่วยด้วย ไอ้ดอนมันมีคนมีคนมีคน ไอ้ดอนเนี่ย ดูกระเป๋าเจนอตกระเป๋าเจนอต อายุอายุ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอาจริงกันเลยนะครับ มาดูกัน พูดดูเนี่ยก็พูดพูดแล้ว เฮ้ยดอนมียาป่ะมียาไหมมียาไหม มียาไหมมียาไหมมียาไหม เขามีอยู่สองกล่อง นี่ เลยกล่องมาพอดี ไอ้ดอนนี่มีกระสุนซองไหม เฮ้ยเอาไปทำไม เอาไปทำไม โอ้สเปซ เฮ้ยดอนดอนดอนคนคนคน ตรงไหนตรงไหนวะตรงไหนตรงไหน มาตามมา ไอ้โดน ไป ขับมาขับมาน้องชายขับมาขับมา มี มานี่ขอขับขอขับ ขับมาเพื่อนชายขับมา เออเจ็บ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  แป๊บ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  กู วันนี้ว่าจะมาทดลอง